ค่ะ สวัสดีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ค่ะ มาแนะนำรถ 1 คันค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะกับคูโบต้า L 4508 ตัว DI นะคะ คูโบต้า 4508 ตัว DI ค่ะ มีเล่มทะเบียนชุดโอนให้นะคะ จดทะเบียนประมาณปี 54 ค่ะ เก็บเช็คสภาพ รั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบไฟให้ทั้งหมดนะคะ ก่อนเดี๋ยวนะ ก็จะได้ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ เก็บทำสีทั้งคันค่ะ รถก่อนที่จะเอาเข้ามาทำรถคันนี้ปกติก็เครื่องดี เกียร์ดี บอดี้สวยนะคะ แต่ว่าก็เลยเอามาเก็บทำสีใหม่เฉยๆ ไม่ใช่รถเน่ารถเสียนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ แจ้งตามตรงนะ รถสวยค่ะสำหรับคูโบต้า 4508 DI คันนี้ค่ะ ระบบไฟต่างๆ เช็คให้หมดทำให้ใหม่หมดนะคะ ได้ยางหน้าใหม่ 1 คู่ ส่วนยางหลังก็ประมาณ 75-80% นะคะ ได้เบาะหุ้มใหม่ค่ะ เป็นหนังอย่างหนาค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบนะคะ หม้อน้ำปกติค่ะ รถไม่มีอายค่ะ รถเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ก่อนที่จะเอาเข้ามาบิ้วงานนะคะ สลักหน้าให้ใหม่ทั้ง2ตัวค่ะ พวกล้อพวกลูกหมงลูกหมากลูกปืนอะไรเนี้ยเก็บเช็คให้หมดแล้วนะคะโฟวินทำงานปกติค่ะ ชุดแผงไฟหน้าค่ะ เปลี่ยนให้ใหม่นะแผ่นปูพื้นไม่มีให้นะคะ ตัวนี้ค่ะ แผ่นปูพื้นไม่มีมาให้ ล้อหลังไม่มีแตกนะคะ ค่ะ ชุดไฟท้ายใหม่ค่ะ ชุดไฟท้ายใหม่ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟสองผานตัวใหม่หมดช่างไกลดู PTO หน่อย PTO ปั่นหมุนทำงานปกติค่ะ คันนี้เปลี่ยนแขนกลางให้ ส่วนแขนฝั่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ โซ่ข้างสองฝั่งเปลี่ยนให้ ก้ามปูฝั่งนี้เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ สลักผานต่างๆ ผานเป็นผานพวนบิ๊กแทรกเตอร์นะคะ ทำสีให้ใหม่ค่ะ ลืมแจ้งราคาทับเบอร์โทร ราคาคันนี้อยู่ที่ 285,000 บาทนะคะ จัดส่งฟรีให้ 300 กม.ค่ะ ด้านหน้ามีบุบค่ะ มีบุบหน่อยนะคะ มีบุบเนื่องจากรถประมาณนี้มันเคาะขึ้นได้ไม่หมดนะค่ะ 285,000 บาทค่ะ เก็บเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบให้ทั้งคันค่ะ ระบบไฟต่างๆ รวมทั้งสีทั้งคันได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ค่ะ ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์เจ๊โดยตรงก็ได้ค่ะ 088-0360853 ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ท่านไหนที่กำลังหาตัว 4508 ตัว DI ค่ะ ตัว DI อยู่ค่ะ ก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ โทรเข้ามาคุยกันได้ค่ะ ที่เก็บสภาพแล้วนะคะ ได้ยางหน้าใหม่เด้อ สีใบผาน เดี๋ยวถ้ามีลูกค้ามาจองก็จะทำเป็นสีใบผานสีใบดัน สีเหลืองให้นะคะ คาดสีเหลืองให้ค่ะ ตอนนี้ก็เลยยังไม่ทำนะ รอลูกค้ามาลองก่อนค่ะ ฝากไว้หนึ่งคันค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ 088-0360853 ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ